สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมแมน โกสินทร์อีกครั้งครับ วันนี้บอลไทยเตะกันวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับไทยลีก สองพันยี่สิบ นะฮะ ในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าได้แชมป์ได้ทีมไป เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ก็ประมาณนี้รู้หมดแล้วนะครับ วันนี้ไฮไลท์ก็คงจะเป็นการหนีตกชั้นโควต้าสุดท้าย ระหว่างสุพรรณบุรีกับทางสุโขทัยครับ แล้วก็คู่อื่นๆอีกนะครับ วันนี้เตะพร้อมกันหมด หกโมงเย็นนะฮะทุกคู่เลยครับ แปด คู่ สิบหก ทีมนะครับก็เดี๋ยวมาเลือกมาวิเคราะห์กันสัก สี่ คู่แล้วกันนะฮะวันนี้เตะเยอะก็วิเคราะห์เยอะหน่อยครับก็จะเจอกันได้เป็นประจำแบบนี้ครับเพื่อจะเพิ่มข้อมูลการเชียร์ฟุตบอลไทยนะให้มีความชัวร์ความแม่นยำนะครับกับอรรถรสในการเชียร์มากขึ้น ก็ติดตามกันทางเพจ One Sport Soccer นะครับนี่ครับตามเสื้อนี้แล้วก็ตามตัวโลโก้ที่วิ่งด้านล่างนะครับรวมไปถึงทาง ไลน์ แอด แอด วัน วันสปอร์ตด้วยนะฮะ แอด วันสปอร์ตก็สำหรับส่วนของผมก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์เกมและข่าวสารบอลไทยเดี๋ยวช่วงไทยลีกจบซีซั่นก็ไม่ต้องห่วงครับ จะมีข่าวแบบ Exclusive ข่าวแบบเชิงวิเคราะห์ในสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ การย้ายทีมการ วางแผนทางการทำทีมต่างๆนะครับ ก็มีให้ติดตามกันแน่นอน วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับบอลไทยลีกนะฮะอย่างที่บอกครับเตะพร้อมกันหกโมงเย็น ก็เลือกเชียร์กันได้ตามอัธยาศัยตามใจรักนะฮะว่าชอบทีมไหน ก็ มาดูกันคู่สำคัญก่อนเลยนะครับเกมระหว่างสุพรรณบุรีกับสุโขทัยก่อนเกมเนี่ยนะฮะสุโขทัยมีแต้มมากกว่าสุพรรณบุรีอยู่แต้มเดียว เกมนี้ตัวเลือกแน่นอนครับสุพรรณเสมอไม่ได้ เพราะว่าเฮดเฮดเป็นรองเกมแรกฤดูกาลในช่วงเล็กแรกเนี่ยแพ้มา ศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้น ทางสุพรรณชนะจบเลย ชนะคือรอดตกชั้นเลย แต่ถ้าเสมอหรือสุโขทัยชนะสุโขทัยจะรอดนะครับจะเป็นทีมที่ไม่ต้องตกชั้นนะครับเกมนี้เกมเดียวรู้ผลเหมือนเกมนัดชิง เล่นกันที่บ้านของสุพรรณบุรีนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของความพร้อมกันก่อนครับสุพรรณบุรีเนี่ยนัดนี้นะฮะในการเตรียมทีมของอเดบโยกาเดโบก็มีข่าวดีครับได้ประสิทธิ์จันทุมกองกลางตัวรับนะฮะตัวทำเกม แล้วก็สุพรรณทองสงกัปตันทีมกองหลังพ้นโทษแบนกลับมาสวนทางกับเจ้าโจกสิเดชเวทยาวงศ์ครับที่มาติดโทษแบนเกมนี้พอดีนะครับส่วนแนวรุกก็จะมีเรอันดวซัมเซานะครับแฮร์ริสันไคออนเล่นเหมือนเดิมครับจะมีปานเดชาเงินประเสริฐอ่าและสกุลชัยแสงโทโพนะครับคอยช่วยเกมทางด้านข้าง แล้วก็การเล่นแถวหลังกองหน้านะครับมีแบซิงยองอ่าการเกาหลีเล่นกับประสิทธิ์จันทุม แนวรับเนี่ยวันนี้ก็จะมาครบนะฮะมีสุพรรณทองสงมีเอเลฟนะครับแบ็กซ้ายเป็นเชฟพลซับมาแบ็กขวาเป็นแพทริกไดเชล ก็ประตูก็เป็นแพทริกเตโต้ส่วนฝั่งของสุโขทัยครับในการจัดทีมเกมนี้ปัญหาการจัดทัพล่าสุดเห็นว่าศิลาสิงห์กำปังครับแบ็คขวามีอาการบาดเจ็บโยซังแฮก็โดน ประถมพยาบาลนะครับในเกมที่แล้วก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะฟิตเต็มร้อยหรือเปล่านะครับการจัดทัพก็ค่อนข้างจะเดายาก นัดนี้เนี่ยผมว่าประตูก็คงจะเป็นพีรพงษ์เรือนนินต่อเนื่องนะฮะส่วนกองหลังเนี่ยระบบหลังสามนัดนี้นุกุลกิจครุฑใหญ่ปิยรัตน์ราจังรีดจะเป็นตัวยืนอีกคนนึงเนี่ยถ้าโยซังแฮเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นโจชัวกลอมเมนนะครับแบ็กซ้ายน่าจะต้องกลับมาเลือกใช้ทางด้านของ ศาสนพงศ์นะฮะหรือถ้าเอกสิทธิ์เฉาบุตรขยับไปเล่นด้านข้างก็ได้นะครับก็จะมีณัฐวุฒิเจริญบุตรมีจองมยองโอนะครับอีกคนนึงเนี่ยสันติภาพราชนิยมนะฮะก็คงจะต้องเล่นต่อเนื่องรวมไปถึงแนวรุกอย่างอิฟซันเมโลจอห์นบาโจอันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วสองคนนี้เขาเป็นตัวความหวังคือเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมอยู่สองคนนะฮะสิบกว่าลูกส่วนคนที่ยิงอันดับสามเนี่ยศิลาสิงห์กำปังที่ยิงไปสองลูกก็เท่ากับว่าสุโขทัยเนี่ยแบ่งกันยิงอยู่แค่สองคนนี่แหละคู่นี้เจอกันมานะครับมีสถิติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งว่าสุโขทัยไม่เคยบุกมาแพ้สุพรรณแม้แต่เกมเดียวตั้งแต่เจอกันมาทั้งหมดเก้าเกมนะครับแล้วก็ทางสุโขทัยเนี่ยแพ้แค่ครั้งเดียวในการเจอกันเก้าครั้งซึ่งนั่นเป็นการแพ้ในบ้านของสุโขทัยเกมเยือนไม่เคยแพ้นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยเกมนี้ผมว่ากันตามตรงด้วยเงื่อนไขที่สุพรรณนะฮะต้องชนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับก็เปิดเกมรุกเข้าใส่ยิ่งถ้ายิงประตูได้เร็วก็บีบให้สุโขทัยต้องยิงคืนสองลูกเพราะว่าสุโขทัยก็ต้องยิงคืนลูกเดียวก็ได้เสมอได้นะครับสุโขทัยก็จะตั้งรับไม่ได้นะครับต้องต้องบุกสู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นรูปเกมจะเป็นสุพรรณที่ผมบุกเข้าใส่ก่อนสุโขทัยจะเล่นอย่างระมัดระวังก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องยิงนำก่อนแต่สไตล์ของสุโขทัยคือจะกลายเป็นบอลคิดเยอะนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเสมอได้การเล่นเพื่อเสมอมันเป็นอะไรที่มันยากยากมากๆนะฮะการเล่นเพื่อชนะยังง่ายกว่าคือเล่นไปก็ต้องคอยพะวงไปว่าถ้าเกิดโดนคู่ต่อสู้ยิงถ้าไปบุกเยอะแล้วโดนคู่ต่อสู้ยิงปั๊บเนี่ยมันต้องเอาคืนอีก นะครับคือความยากเนี่ยคือเวลาถ้าครึ่งแรกผ่านไปยังศูนย์ศูนย์ความเครียดจะไปอยู่ที่ฝั่งสุพรรณอ่าแต่ถ้าเกิดสุพรรณนำก่อนเนี่ยสุพรรณอาจจะต้องไม่โหมบุกต่อต้องถอยมาเล่นเกมรับมันจะแบบยึกยื้อยึกยื้อกันอยู่อย่างนี้นะครับถามว่าคู่นี้ผมมองว่าคู่ไหนทีมไหนจะอยู่รอดผมยังมองว่าสุพรรณนะเพราะว่าเทียบแล้วรุกของสุพรรณที่มีไคออนมี ทางด้านของเลียโดอัสซัมเซาเนี่ยไปดูเกมรับสุโขทัยก็ยังน่าเป็นห่วงว่าจะรับมือได้หรือเปล่าขณะเดียวกันจอมาโจกับอิซาเมโลพอมาดูเกมรับของสุพรรณที่มีสุพรรณทองสงมีเอเลฟ ก็น่าจะพอเอารับมือได้อยู่นะครับคู่นี้ผมเลยมองว่ามันเป็นบอลที่ออกได้ สามหน้าก็จริงแต่มุมเสมอมีเยอะแต่ถ้ามีฝ่ายไหนชนะผมว่าสุพรรณที่มีแรงจูงใจว่าจะต้องบุกต่อหน้าแฟนบอลที่เข้าไปเชียร์นะครับเป็นนัดสุดท้ายแล้วกำลังใจกำลังมาเพราะผลงานช่วงหลังดีมากเนี่ยมีโอกาสดีกว่าครับที่จะเอาชนะสุโขทัยเป็นครั้งแรกในการเฝ้าบ้านนะครับในการเจอกับทีมนี้ผมว่าสุพรรณรอดนะครับก็เป็นทัศนะของผมก็แล้วกันนะครับส่วนคู่อื่นๆนะฮะคู่แรกที่ปาไปห้านาทีกว่าแล้วนะครับคู่ต่อไปเนี่ยผมขอเลือกมาเป็นเกม บี จี นะครับเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับ บี จี ปทุม เป็นการลุ้นแชมป์ไร้พ่ายของ บี จี ปทุมคือได้แชมป์ไปแล้วนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะฮะก็ถ้าจะได้ไม่ได้สถิติก็ต้องดูเกมนี้ซึ่งทีสองเนี่ยที่เสียสถิติไปแล้วสำหรับหนองบัวพิชยะหลังจากแพ้คาบ้านต่อราชนาวีในเกมเมื่อวานนี้ นัดนี้เมืองทองน่าสนใจตรงที่ฤดูกาลนี้ บี จี แพ้ทีมเดียวในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนั่นก็คือเมืองทองในยุคที่มาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาคุมทีมนะครับแต่การจัดทัพของเมืองทองปัญหาเยอะกว่าครั้งนั้นเยอะมากกองหลังอยู่ลูคัสโพชามีอาการบาดเจ็บเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับในขณะที่ ตัวรุกแดนกลางก็ยังมีปัญหาสภาพความฟิตนะฮะสรวิทย์พันทองเนี่ยปิดเทอมไปแล้วซาดอร์มิซาเยฟก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะก็จะเหลือแดเลนะครับวิลเลียมพ็อปเป็นความหวังในการล่าตะข่ายส่วนฝั่งของเดอะแรบบิทนะฮะกระต่ายแก้วนัดนี้เนี่ยมีข่าวแว่วๆว่าธีรศิลป์แดงดาอาจจะมีส่วนร่วมลงเล่นตัวจริงหรือตัวสำรองได้นะแต่ตัวรุกหลักๆก็คงจะใช้ทางเจรบสัมภาวดีเล่นตัวจริงต่อไปนะครับเล่นกับทางเดียโก้หรือซานโตแล้วก็ปฐมพลเจริญรัตนพิรมนะครับโดยมีสารัตอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์สุมยาปุริสายคอยเล่นตรงกลางนะครับแนวรับก็วิกเตอร์กาโดโซจะยืนเป็นตัวหลักแต่ว่าเห็นว่าอันเดสตูนเยสน่าจะยังไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นโอกาสของทางทศพลชมชนกับชาตรีฉิมทะเลนะครับคู่นี้ กิมมิกมันมีนะฮะอย่างที่บอกว่าลุ้นแชมป์ไร้พ่ายถามว่าเสมอได้ไหมก็เสมอก็ได้เสมอก็ไม่แพ้เหมือนกันและผมมองว่าคู่นี้ก็เล่นกันแบบ คือเป็นแมตช์สุดท้ายนะฮะหลังจากนี้จะพักอีกประมาณเป็นเดือนเลยเดือนกว่าด้วยซ้ำก่อนจะเตะ เอ เอฟ ซี Champions League สำหรับ บี จี เมืองทองเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง คือผมมองว่าผลเสมอไม่เสียหายสำหรับทั้งสองฝ่ายไม่เสียความสัมพันธ์ด้วยสถิติที่เขาจะทำเนี่ยเมืองทองก็อาจจะอยากหยุดสถิตินะแต่ผมว่าคือเสมอก็ไม่มีบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับผมว่าคู่นี้จบด้วยการเสมอกันไปก็ต้องดูแต้มต่อแล้วกันนะครับว่าฝั่งไหนแต่ว่าผมว่าคู่นี้เสมอกัน อ่ะคู่ต่อไปนะครับเป็นเกมที่เลือกมาก็จะเป็นคู่ระหว่างพีทีประจวบกับแบงคอกยูไนเต็ดคู่นี้มีความสำคัญครับ วี เอ อาร์ เนี่ยสัปดาห์นี้ใช้สี่คู่นะครับแล้วก็คู่นี้เลือกใช้ด้วยโดยไปขอทางสมาคมสมาคมมาจากแมตช์คู่ของโคราชกับท่าเรือให้ยกเลิกแล้วก็มาใช้ วี เอ อาร์ กับคู่นี้แทนเพราะว่าแบงคอกยูไนเต็ดยังมีลุ้นในการแย่งอันดับสี่เพื่อที่จะลุ้นโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League นะครับยังมีโอกาสในอันดับสี่ถ้าเกิดแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นบุรีรัมย์นะครับส่วนการจัดทีมประจวบเนี่ยนัดที่แล้วเราเห็นเลยว่าดาวรุ่งเด็กๆลงเยอะมากจนรูปแบบการเล่นเสียไปหมดเลยเจอกับบุรีรัมย์นัดที่แล้วนะครับส่วนแบงคอกเนี่ยเล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับกองหน้าของพวกเขาณัฐวุฒิสุขสุ่มนะฮะทางด้านของเฮเบตตี้วันเดอร์ลุยส์ก็ยังถือว่าฟอร์มเข้าฝักใช้ได้คู่นี้ผมบอกว่าถ้าประจวบจัดทีมแบบเดิม บียูแทบปิดประตูแพ้แล้วมีโอกาสชนะเยอะด้วยซ้ำไปถึงจะเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายก็ตามแต่พีทีประจวบเนี่ยก็ถือว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะเล่นประคองแล้วก็ให้เด็กๆได้หาประสบการณ์กันแบงคอกมีแรงจูงใจมีความ เป้าหมายสูงกว่าดังนั้นผมเชื่อว่าแบงคอกเกมนี้ถึงชนะนะครับสามแต้มเต็มอีกคู่หนึ่งนะฮะฝากกันก็คือคู่ของนครราชสีมามาสด้ากับทางการท่าเรือคู่นี้ถึงจะไม่มีผลอะไรกับตารางคะแนนในการลุ้นอะไรแล้วก็ตามเนี่ย ท่าเรือคือจบในอันดับที่สามแน่นอนแล้วนะครับในขณะที่โคราชยังมีลุ้นเล็กๆกับการแย่งอันดับแปดจากเมืองทอง นะฮะแต่ว่าโคราชกับท่าเรือวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้มาเป็นกิมมิคเป็น story ก็คือสองคนนะฮะกัปตันเหลิมเฉลิมพงษ์เกิดแก้วกับแบ็คขวาเจ้านนท์นิติพงษ์เสลานนท์สองคนนี้เป็นนักเตะเพียงแค่สองคนในไทยลีกที่ ยี่สิบเก้า นัดที่ผ่านมาลงตัวจริงทุกเกมไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ครบทุกนาทีนะครับที่ทีมลงเล่น ยี่สิบเก้า เกมนัดที่คือนัดที่ สามสิบ ถ้าสองคนลงทั้งคู่แล้วไม่ถูกเปลี่ยนออกก็จะเป็นสถิติความภาคภูมิใจของตัวเองนะครับที่ เป็นมนุษย์เหล็กนะครับในโปรแกรมที่ถี่ขนาดนี้ส่วนในเรื่องของความน่าจะเป็นของเกมเนี่ยโคราชเล่นต่อหน้าแฟนบอลเกมสุดท้ายต่างชาติเองก็เรื่องของการพูดคุยต่อสัญญาฉบับใหม่ก็กำลังเดินหน้าอยู่นะฮะถึงแม้จะเก็บได้ไม่ครบทุกคนแต่ว่าแฟนบอลเข้ามาเชียร์ผมว่าเป็นหลักหมื่นนะครับในขณะที่ท่าเรือเนี่ยนัดนี้ก็อาจจะได้เห็นคนที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นลงสนามบ้างอ่าทิตทรทิตวีอาจจะมีชื่อก็ได้นะครับรวมถึงแดนกลางอย่างพวกชับปุยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาส คือถ้าวัดกันที่ความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยโคราชได้เปรียบแหละนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสถิติในบ้านของโคราชดีมากท่าเรือเองเนี่ยผมว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผลการแข่งขันมันไม่มีอะไรมากแล้วเนี่ยท่าเรือก็จะเล่นแบบไม่กดดันนะครับแล้วก็ไปเน้นเรื่องของสถิติส่วนบุคคลกันมากกว่าคู่นี้ผมว่าโคราชไม่แพ้ในบ้านมีมุมเสมอและถ้ามีฝ่ายชนะผมยังมองโคราชด้วยซ้ำไปด้วยทีเด็ดของเดนิสมูริโลแต่ผมก็ยังคิดว่ามูริโลที่มีข่าวว่าท่าเรือจะยิงไหมนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปผมว่าโคราชไม่แพ้ในบ้านอ่ะวันนี้วิเคราะห์กันยาวเลยนะครับสี่คู่ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพอจบไทยลีกปั๊บเนี่ยมี เอฟ เอ คัพวันที่สามเมษายนก็เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อแล้วก็ข่าวสารประจำสัปดาห์ในแต่ละวันนำมาฝากกันด้วยแน่นอนสำหรับคนที่ติดตามทางเพจ One Sport Soccer นะครับและทาง ไลน์ แอด One Sport กับผมแมน โกสินทร์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ